เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องของป้าตุ้มครับคุณผู้ฟัง เรื่องที่ป้าตุ้มแกนำมาเล่าให้ผมฟังต่อจากนี้มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวป้าเอง ย้อนกลับไปไม่นานนะปลายปีที่แล้วนี้เอง รู้สึกน่าจะช่วงเวลานี้เนี่ยแหละครับประมาณตุลาหรือไม่ก็พฤศจิกาเนี่ยแหละมันเป็นช่วงที่ป้าทำงานเป็นแม่ค้าขายอาหารในโรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งป้าตุ้มแกก็ขายอาหารจำพวกข้าวราดแกงให้กับเด็กๆในโรงเรียนนั่นแหละ ทำให้การเข้าออกในโรงเรียนแห่งนั้นครับมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเพราะว่าเป็นแม่ครัวนะฮะ ซึ่งในทุกๆวันครับหลังจากที่ป้าเตรียมข้าวของที่จะนำไปขายตอนเช้าเสร็จเรียบร้อยแล้วป้าก็จะขี่มอเตอร์ไซค์ซาเล้งมุ่งหน้าไปที่โรงเรียนตั้งแต่ตีสี่ ซึ่งมันเป็นเวลาที่พ่อค้าแม่ค้าก็เริ่มทยอยมาที่โรงเรียนกันเพื่อตั้งร้านขายอาหาร ซึ่งด้วยความที่บ้านของป้าใกล้กับโรงเรียนที่สุดเนี่ยนะครับ เพราะอย่างนั้นป้าจึงมาถึงโรงเรียนเช้ากว่าพ่อค้าแม่ค้าคนอื่นๆและบ่อยครั้งที่ป้ามาเป็นคนแรกจนกระทั่งป้าสนิทกับยามเฝ้าประตูโรงเรียนที่ชื่อว่ายามหนุ่ม เพราะว่าบางทีนะครับมาบ่อยจนเห็นหน้าเห็นตากันบ่อยใช่ไหมป้าก็จะมาเป็นคนแรกแล้วก็เข้าจัดร้านจัดครัวจนดึกจนดื่น ยามหนุ่มเนี่ยแหละครับจะเป็นคนเปิดประตูให้ป้า จนกระทั่งวันหนึ่ง มันเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ป้าตุ้มเกิดรู้สึกกลัวโรงเรียนแห่งนี้ขึ้นมาอย่างประหลาด ในวันนั้นครับป้าบอกว่าป้าตื่นขึ้นมาตั้งแต่ตีสามแล้วก็ลุกขึ้นมาเตรียมข้าวเตรียมของทำกับข้าวเมนูต่างๆตั้งใจจะขนใส่ซาเล้งแล้วก็เอาไปขายที่โรงเรียนนะครับ แต่พอเสร็จเรียบร้อยปุ๊บและมุ่งหน้าไปถึงโรงเรียนเวลาตีสี่นิดๆด้วยความที่ตอนนั้นมันคือช่วงปลายปีนะครับเข้าหน้าหนาวแล้วทำให้อากาศในตอนเช้าจะค่อนข้างเย็นและแสงสว่างจากดวงอาทิตย์จะมาช้ากว่าปกติ เพราะอย่างนั้นตีสี่มันเลยมืดมากครับคุณผู้ฟัง ยังไม่ทันที่แสงอาทิตย์จะขึ้นเลย ป้าตุ้มแกบอกว่าตอนที่เดินทางมาถึงหน้าประตูโรงเรียน จู่ๆหางตาของป้าก็เหลือบไปเห็นเหมือนกับว่ามีใครบางคนกำลังเดินวนไปวนมาอยู่ที่ป้ายหน้าโรงเรียน ซึ่งตรงจุดนั้นครับมันจะมีฟุตบาทลึกเข้าไป ก่อนจะเข้าไปยังประตูโรงเรียนนะครับ และด้วยความที่ตอนนั้นมันมืดมากป้าที่เหลือบมองไปเห็นก็เลยพยายามเพ่งมองไปที่หน้าป้ายของโรงเรียนอย่างตั้งใจ ก่อนจะเห็นได้ว่าคนคนนั้นมันคือเด็กนักเรียนผู้หญิงคนหนึ่งในชุดม.ต้น คือตัดผมสั้นนะครับแล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรคอซองหรือเปล่า นั่นแหละครับเด็กคนนั้นกำลังยืนก้มหน้าก้มตาแล้วก็เดินง่วนไปมาดูท่าทางแปลกๆป้าตุ้มแกบอกว่าแกตกใจเหมือนกันนะไม่คิดว่าเวลาตีสี่จะมีเด็กนักเรียนที่ไหนมาโรงเรียน ซึ่งพอเห็นเด็กนักเรียนมาเช้าแบบนั้นจริงๆแล้วมันถึงจะน่าแปลกนะครับแต่ป้าก็ไม่ได้สนใจอะไรหรอก ขับรถตรงไปยังประตูโรงเรียนแต่ยังไม่ทันที่จะเข้าไปในโรงเรียนเลย ป้าเลือกที่จะจอดรถเอาไว้นะครับไม่ได้ดับเครื่อง แล้วหลังจากนั้นก็ลงจากรถมา คือตั้งใจจะเดินไปหาเด็กนักเรียนม.ต้นคนนั้นนั่นแหละแล้วก็เอ่ยถามไป ว่าหนูมายืนทำอะไรตรงนี้ตอนนี้มันยังตีสี่อยู่เลยนะลูก แต่แล้วทันทีที่ป้าตุ้มตะโกนไปแบบนั้นในขณะที่ย่างเท้าเข้าไปใกล้เด็กคนนั้นเรื่อยๆ เด็กคนนั้นเนี่ยดันกลับเงยหน้าขึ้นมามองป้าตุ้ม แล้วก็เผยใบหน้าขาวซีดที่ป้าเองก็ไม่คุ้นเคยมาก่อน พร้อมกับส่งสายตาที่ดูว่างเปล่าแล้วก็ปากที่สั่นเทา แล้วหลังจากนั้นเด็กนักเรียนคนนั้นก็ส่ายหน้าแล้วก็วิ่งหนีป้าตุ้มไปเลย ซึ่งในตอนนั้นนะครับป้าเองก็งงๆกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั่นแหละ ไม่รู้ว่าเด็กนักเรียนคนนี้เป็นใครมาจากไหนแล้วก็มายืนทำอะไรอยู่ที่หน้าโรงเรียน ยืนตอนตีสี่อีกต่างหาก แต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะครับหลังจากที่ป้าตุ้มยืนงงอยู่พักหนึ่งก่อนป้าจะได้ยินเป็นเสียงของยามหนุ่มยามคนที่สนิทกันนะครับตะโกนร้องเรียกมาจากในรั้วโรงเรียน ว่าอ้าวป้าตุ้มมาถึงตั้งแต่เมื่อไหร่ พอยามหนุ่มแกพูดจบครับหลังจากนั้นแกก็กุลีกุจอเปิดป้อมเปิดประตูให้ป้าตุ้มเข้ารั้วโรงเรียนไป คือในตอนนั้นมันตีสี่นะครับคุณผู้ฟังประตูรั้วมันยังถูกล็อกเอาไว้อยู่ แต่หลังจากที่ยามแกเห็นว่าป้าตุ้มขนของมาขายแล้วยามก็เลยปลดล็อกประตูให้ป้าตุ้มขี่ซาเล้งเข้าไปในโรงอาหาร ซึ่งด้วยความที่ป้าตุ้มเองก็ยังไม่ได้หายสงสัยเรื่องของเด็กนักเรียนแปลกๆคนนั้นนะครับป้าแกจึงตัดสินใจถามยามหนุ่มไป ว่าก่อนหน้านี้เห็นเด็กนักเรียนผู้หญิงคนหนึ่งเด็กม.ต้นน่ะเดินไปเดินมาอยู่หน้าป้ายโรงเรียนหรือเปล่า แต่ทันทีที่ยามหนุ่มได้ยินสิ่งที่ป้าถามไปแบบนั้นนะครับ ยามแกก็ขมวดคิ้วย่นทำหน้าตาสงสัย แล้วก็ตอบกลับมาว่าไม่เห็นนะเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยเดินตรวจมาครึ่งชั่วโมงแล้วไม่เห็นใครที่หน้าป้ายโรงเรียนเลย และตอนนี้ตีสี่มันไม่มีเด็กคนไหนมาโรงเรียนหรอกนอกจากวันที่มันมีการทัศนศึกษา ซึ่งจากคำตอบของยามหนุ่มเนี่ยแหละครับป้าเองก็เลยคิดว่าเมื่อกี้ป้าตาฝาดหรือเปล่าแต่ถ้าป้าตาฝาดจริงๆมันก็เป็นการตาฝาดที่มันชัดจนเป็นเรื่องเป็นราว โดยที่หลังจากนั้นนะครับป้าตุ้มแกก็ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาในโรงเรียนแล้วก็เลี้ยวไปยังโซนที่มันเป็นครัวเป็นโรงอาหารของโรงเรียนเหมือนทุกครั้ง ก่อนจะเตรียมของทุกอย่างเข้าโรงอาหารไปยังล็อกขายของของตัวเอง ในจังหวะนั้นขณะที่ป้าแกกำลังหิ้วหม้อหิ้วของพะรุงพะรัง ป้าตุ้มแกก็ได้ยินเสียงเสียงหนึ่ง มันเป็นเสียงคล้ายกับเสียงของคนกำลังคุยกันบ่นดังพึมพำออกมาโดยไม่รู้ทิศทางด้วยว่าเสียงมันมาจากไหน แล้วหลังจากนั้นนะครับมันก็ตามมาด้วยเสียงร้องไห้เคล้าไปกับเสียงที่คนกำลังพูดคุยกันอยู่ ในตอนนั้นป้าตุ้มบอกว่าถึงป้าจะได้ยินนะแต่ป้าจับใจความอะไรไม่ได้เลย แล้วไอ้เสียงร้องไห้ของผู้หญิงที่ป้าได้ยินน่ะมันอยู่เหมือนกับใกล้ๆอยู่ใกล้บริเวณที่ป้ายืนอยู่เนี่ยแหละแต่มันหาต้นตอของเสียงไม่ได้ ด้วยตอนนั้นในโรงอาหารมันมืดด้วยนะครับแล้วก็ค่อนข้างจะกว้าง มันก็เลยมองอะไรแทบไม่เห็นเลย ก่อนที่หลังจากนั้นจู่ๆป้าตุ้มจะขนลุกเกลียวขึ้นมา เพราะว่าไอ้เสียงร้องไห้มันดังลั่นขึ้นมาอีก ดังมาแบบดังกว่าเดิมจนป้าเองต้องหยุดเดินแล้วก็กวาดสายตามองไปรอบตัวอีกครั้งแต่ก็ไม่เห็นเลยนะครับว่ามีใครอยู่ในโรงอาหารหรือเปล่า แล้วหลังจากนั้นเพียงเสี้ยววินาที มันก็มีเสียงตะโกนขึ้นมาดังก้องทั่วโรงอาหาร ช่วยด้วย ทันทีที่ป้าได้ยินแบบนั้นครับป้าตุ้มแกก็สะดุ้งโหยงเลย ก่อนจะตัดสินใจวิ่งไปให้ถึงล็อกขายของของตัวเองด้วยความรวดเร็ว เพราะว่าป้าแกรู้ครับว่าไอ้เสียงที่ได้ยินมันน่าจะไม่ใช่เรื่องปกติแล้วล่ะ เพราะว่าปกติแล้วถ้าเกิดได้ยินเสียงดังลั่นแบบนี้มันต้องมองเห็นที่มาของเสียง ยิ่งไปกว่านั้นก็คือเสียงที่ว่านี้มันร้องดังก้องตะโกนช่วยด้วยแบบก้องโรงอาหารไปหมด แต่ถึงผมจะพูดแบบนี้ก็เถอะครับ หลังจากนั้นไม่นานความหลอนของป้าตุ้มมันก็ค่อยๆซาลงไปนะครับเพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าร้านอื่นๆก็เริ่มทยอยมาในครัวกันแล้วมาในโรงอาหารกันแล้วป้าแกก็เลยมีเรื่องคุย ความกลัวมันก็เลยลดน้อยลง แล้วทีนี้พอแม่ค้าล็อกข้างๆที่ชื่อว่าป้านิดที่สนิทกับป้าตุ้มเข้ามาขายของนะครับ ป้าตุ้มก็เลยเอาเรื่องที่ว่านี้เล่าให้ป้านิดฟังเล่าไปกลัวไปนั่นแหละ แล้วในระหว่างที่เล่าอยู่มันก็มีพ่อค้าแม่ค้าล็อกอื่นๆที่ได้ยินเนี่ยนะครับมาเหมือนกับร่วมวงสนทนา และทุกคนก็บอกเป็นเสียงเดียวกันนะ ว่าแต่ละคนก็ขายของอยู่ที่โรงอาหารของโรงเรียนแห่งนี้มานานหลายปีแต่ทุกคนก็ไม่เคยเจอเข้ากับเรื่องราวสยองขวัญอะไรเลยแม้แต่คนเดียว จนป้าตุ้มเองต้องมานั่งคิดเนี่ยนะครับว่าทำไมป้าถึงเจอคนเดียว หรือมันอาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนั้นป้ากำลังดวงตกหรือเปล่า ทำให้ตัวป้าต้องมาเจอเข้ากับเรื่องราวอะไรแปลกๆแบบนี้ ซึ่งในวันนั้นป้าตุ้ยเองก็ขายอาหารในโรงอาหารตามปกตินะครับจนกระทั่งถึงเวลาเลิกเรียน เด็กนักเรียนเริ่มทยอยกลับบ้านกันป้าก็เก็บของไปเรื่อยๆเช็ดนู่นล้างนู่นล้างนี่อยู่สักพัก จนกระทั่งเวลามันล่วงเลยมาถึงเกือบๆ 1 ทุ่มได้ พอป้าปิดล็อกแล้วก็เดินออกมาจากโรงอาหาร จู่ๆหางตาของป้าดันเหลือบไปเห็นเหมือนกับว่า มันมีคนเดินแวบหายเข้าไปทางด้านหลังของโรงอาหาร สิ่งที่เห็นน่ะมันเป็นหลังไวๆนะครับคล้ายกับยามหนุ่มเนี่ยแหละ ป้าก็เลยตะโกนทักออกไป ว่ายามหนุ่มหรือเปล่าเพิ่งเข้าเวรเหรอ แต่ถึงป้าจะตะโกนไปมันก็ไม่มีเสียงตอบรับกลับมานะครับ เพราะอย่างนั้นป้าตุ้มก็เลยไม่ได้สนใจหรือว่าเอะใจอะไร เดินออกจากโรงอาหารมาก่อนจะขี่มอเตอร์ไซค์ซาเล้งกลับบ้านไป ในคืนนั้นครับป้าเองก็จัดของเตรียมของเตรียมไปขายในวันรุ่งขึ้นนะครับ จนกระทั่งเวลามันล่วงเลยไปถึงเกือบๆ 4 ทุ่ม หลังจากนั้นป้าก็เข้านอน ไม่นานนักมันก็เช้าวันใหม่ละตื่นไปขายของอีกครั้งลูปเดิมเลย ตอนที่ตื่นขึ้นมาครับพอป้าเหลือบมองดูนาฬิกาเห็นว่าได้เวลาแล้วป้าก็เลยเตรียมตัวออกไปจ่ายตลาด ซื้อของเพิ่มเติมครับแล้วหลังจากนั้นก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์คันเดิมนั่นแหละ มุ่งตรงกลับมายังโรงเรียนอีกครั้งหนึ่ง ในวันนี้ครับป้าตุ้มแกตั้งใจมาโรงเรียนสายกว่าเดิมเล็กน้อยนะเพราะว่ากลัวว่าจะมาถึงโรงเรียนเป็นคนแรกแล้วก็ต้องอยู่คนเดียวในโรงอาหารเหงาๆกลัวจะได้เจอเรื่องแปลกๆอีกนั่นแหละ แต่ครั้งนี้มันดันเหมือนเดิมเพราะว่าทันทีที่ป้าขี่รถซาเล้งมาจนถึงหน้าโรงเรียนป้าตุ้มก็เหลือบไปเห็นเด็กนักเรียนผู้หญิงผมสั้นในชุดนักเรียนม.ต้นคนเดิมกำลังเดินก้มหน้าไปมาอยู่ที่หน้าป้ายโรงเรียน ซึ่งคราวนี้ครับป้าแกก็พยายามทำใจดีสู้เสือเพ่งมองดูทุกอย่างอย่างตั้งใจว่าเด็กคนนั้นเป็นคนหรือว่าผีกันแน่ แต่แล้วทันทีที่แสงสว่างจากหน้ารถมอเตอร์ไซค์ป้าสาดส่องไปยังป้ายโรงเรียนตรงจุดนั้น มันก็ปรากฏภาพของเด็กนักเรียนผู้หญิงคนเดิมนั่นแหละ เพียงแต่ชุดที่เธอใส่มาในวันนี้มันดูไม่เหมือนเดิม เพราะว่าเด็กนักเรียนคนนั้นครับผมเผ้าเธอเปียกชุ่มไปด้วยน้ำอะไรบางอย่างแล้วเสื้อนักเรียนที่เธอใส่นะมันก็เหมือนกับเปียกๆมีคราบสีน้ำตาลเป็นดวงๆและตามตัวของเด็กคนนั้นก็มีรอยแผลเต็มตัวไปหมดเลย ในวินาทีนั้นครับด้วยความเป็นผู้ใหญ่และเห็นว่าเด็กนักเรียนในโรงเรียนที่ตัวเองทำงานอยู่เหมือนจะเจอเรื่องไม่ดีมาแล้วก็บาดเจ็บด้วย ป้าก็เลยรีบจอดมอเตอร์ไซค์แล้วก็วิ่งไปหาเด็กผู้หญิงคนนั้นทันที แต่พอป้าวิ่งไปเกือบจะถึงตัวเด็กคนนั้น เด็กคนนั้นก็เงยหน้ามองมาที่ป้าแล้วก็เผยให้เห็นแววตาดวงตาที่ขาวโพลน ไม่เหมือนกับครั้งแรกที่ป้าได้เจอเลย คือแววตาของเด็กคนนั้นมีแต่สีขาวไม่มีในตาสีดำเหมือนกับเป็นลูกตาขาวๆอย่างเดียวแล้วก็มีเส้นเลือดแดงเต็มตาไปหมด โดยที่ปากของน้องเขาก็พูดบ่นพึมพำไปมา ก่อนจะมีโลหิตสีแดงไหลออกมาจากปาก แล้วหลังจากนั้นครับไม่กี่อึดใจ เด็กคนนั้นก็สะบัดหน้าลงแล้วก็วิ่งหายเข้าไปในประตูโรงเรียน ประตูโรงเรียนที่มันยังคงถูกปิดแล้วก็ล็อกประตูอยู่ต่อหน้าต่อตาป้านั่นแหละ ในวินาทีนั้นครับป้าตุ้มแกบอกว่าแกช็อกไปเลย เพิ่งจะเข้าใจคำว่ากลัวจนทำอะไรไม่ถูกแล้วก็ขนหัวลุกก็วันนั้นนั่นแหละ ป้าแกบอกว่าในใจตอนนั้นอยากจะร้องกรี๊ดออกมานะครับแต่ว่ามันไม่มีเสียง แล้วก็ตัวชาขาชาไปหมด จนกระทั่งหลังจากนั้นไม่นานครับ ยามหนุ่มที่น่าจะนั่งอยู่หน้าป้อมยามคงจะเห็นป้าเข้าละมั้ง ยามหนุ่มแกก็เลยออกมาเปิดประตูแล้วก็ถามป้าแกว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมมายืนอยู่แบบนี้แล้วทำไมไม่เรียก ในตอนนั้นครับป้าตุ้มแกสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้ว ไม่สามารถพูดอะไรออกไปได้จริงๆคือมันเหมือนตกอยู่ในสภาวะช็อกไปชั่วขณะนั่นแหละ แต่พอป้าแกเริ่มตั้งสติได้ป้าก็เดินย้อนกลับมาที่มอเตอร์ไซค์ตัวเองแล้วก็ขี่รถกลับบ้านเลย แล้วในวันนั้นทั้งวันเนี่ยนะครับมันก็เลยกลายเป็นว่าร้านข้าวแกงของป้าตุ้มต้องหยุดไป เพราะว่าตัวป้าไม่สามารถขายของได้เพราะว่ากลัวจนไข้ขึ้น แล้วก็นอนซมอยู่ในบ้านทั้งวัน จนกระทั่งวันต่อมาหลังจากที่ป้าได้นอนหยุดพักไปวันหนึ่งนะครับป้าก็เริ่มรู้สึกดีขึ้นแล้วก็ตัดสินใจไปที่โรงอาหารตอน 6 โมงเช้า แล้วก็เปิดร้านช้ากว่าปกติช้ากว่าเดิมหน่อยนึงเพราะว่ากลัวจะได้เจอเรื่องราวที่เจอก่อนหน้านี้อีก แต่กลายเป็นว่าพอป้าไปถึงโรงเรียนในตอนนั้นที่หน้าประตูโรงเรียนมันดันมีเรื่องแปลกเพราะว่ายามหนุ่มไม่ได้มาทำงานแล้วก็มีคนหลายคนเต็มโรงเรียนคนแปลกๆเต็มโรงเรียนไปหมดเลย คือบรรยากาศในเช้าวันนั้นมันดูแปลกกว่าเดิมเยอะเลยครับ ป้าแกไม่แน่ใจนะว่ามันเป็นเพราะว่าป้ามาช้ากว่าปกติหรือเปล่า โดยที่หลังจากนั้นป้าตุ้มก็รีบเข้าไปโรงอาหารนะครับแล้วก็เตรียมตัวขายข้าวเพราะว่าวันนี้ป้ามาช้ากว่าปกติเยอะแล้ว แล้วทันทีที่ป้าไปถึงโรงอาหารป้านิดร้านขายขนมข้างๆก็เล่าให้ป้าฟัง ว่าที่วันนี้โรงเรียนมีคนแปลกๆเต็มโรงเรียนมันเป็นเพราะว่าเมื่อวานประมาณ6 โมงกว่า มันมีพ่อค้าในโรงเรียนคนหนึ่งครับที่เข้ามาตั้งร้านแล้วก็ได้ยินเสียงร้องไห้ของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งดังมาจากทางด้านหลังโรงอาหาร ตรงจุดที่มันเป็นสวนหย่อมเล็กๆนะครับแล้วก็เหมือนกับเป็นเรือนเพาะชำเก่า ที่ไม่ได้มีใครเข้าไปใช้นานแล้ว ด้วยความที่พ่อค้าคนนี้ครับเป็นคนที่ไม่ได้คิดมากแล้วก็ไม่ได้กลัวผีด้วย พอได้ยินเสียงแปลกๆแบบนั้นแกก็มองในแง่ดีว่าอาจจะมีคนกำลังขอความช่วยเหลือจริงๆก็ได้ พอคิดได้แบบนั้นครับลุงพ่อค้าคนนั้นก็เดินตรงไปที่หลังโรงอาหารที่มันเป็นที่มาของเสียงทันที ก่อนจะพยายามตามหาเสียงปริศนานั้นนะครับ แล้วก็ไปเจอว่า ต้นตอของเสียงนั้นมันดังมาจากเรือนเพาะชำเก่าจริงๆเสียงมันดังมาจากด้านในแล้วก็เป็นเสียงเหมือนเด็กผู้หญิงคนนึง เหมือนกับเด็กที่ติดอยู่ในนั้นนะครับทั้งที่ประตูเรือนเพาะชำมันถูกล็อกจากด้านนอก ลุงคนนั้นเขาไม่รอช้าครับงัดประตูเข้าไปเลยแต่มันงัดเท่าไหร่ก็งัดไม่ออก แล้วไอ้เสียงร้องปริศนานั้นมันก็ดังอยู่ต่อเนื่องนะ ไม่มีทีท่าว่าจะเงียบลงเลย ถามอะไรก็ไม่ตอบด้วยคือลุงแกถามเข้าไปนะครับว่ามีใครอยู่ในนั้นใช่ไหม แล้วทำไมเข้าไปอยู่ในนั้นขอความช่วยเหลือเพราะอะไร แต่ที่มาของเสียงในเรือนเพาะชำเก่าก็ทำได้เพียงแค่ร้องไห้อย่างเดียว ซึ่งจนท้ายที่สุดเขาต้องใช้ชะแลงนะครับที่มันเป็นแบบเหล็กใหญ่ๆแหลมๆงัดเอา แล้วทันทีที่ประตูเรือนเพาะชำถูกเปิดออก ลุงแกก็ได้เห็นว่าด้านในคือภาพของยามหนุ่มที่ห้อยคอตัวเองอยู่กับเชือกบนคือ สภาพของยามหนุ่มในตอนนั้นครับคือหน้าแกซีดไปแล้วไม่มีเลือดเลี้ยงในตัวแล้วหน้าขาวโพลนลิ้นอยู่ที่ปาก แล้วก็ตาทั้งสองข้างเนี่ยเหลือกออกมา ซึ่งจากภาพตรงหน้าที่ลุงคนนั้นแกเห็นแกก็ร้องตะโกนออกมาเสียงดังแล้วก็พยายามรีบวิ่งออกไปขอความช่วยเหลือนะครับ ก่อนจะโทรแจ้งตำรวจแจ้งกู้ภัยแจ้งผอ.โรงเรียนทุกหน่วยงานที่พอจะเกี่ยวข้องให้มาดูที่เกิดเหตุ แต่หลังจากที่ทุกคนตรวจที่เกิดเหตุเรียบร้อยแล้วไอ้เรื่องที่น่าตกใจมันดันอยู่ซ้อนเรื่องของยามหนุ่มอีก เพราะว่าหลังจากนั้นครับตำรวจอีกนายหนึ่งเนี่ยหรือว่าอีกหน่วยหนึ่งนะครับก็มาขอพบผอ.โรงเรียนแล้วก็ติดต่อเรื่องของยามหนุ่ม ก่อนจะอธิบายเหตุผลทุกอย่างครับว่าข้อมูลที่ผอ.ขอมาตอนนี้มันได้เรื่องแล้ว ในตอนนั้นเนี่ยนะครับทั้งลุงพ่อค้าคนนั้นทั้งป้านิดเองที่อยู่ในเหตุการณ์ไทยมุงด้วยนะครับก็งงใหญ่เลย ว่าทำไมถึงมีตำรวจหลายชุดแล้วก็ทำไมเรื่องราวมันดูชักงงๆ ทำไมยามหนุ่มถึงไปเลือกปลิดชีวิตตัวเองอยู่ในเรือนเพาะชำเก่า โดยที่ด้านหน้าประตูมันก็เหมือนกับว่าเป็นสลักกรถูกล็อกไว้จากด้านนอกอีก คือมันเหมือนกับว่ามันเป็นการปลิดชีวิตตัวเองอะนะครับแล้วก็เหมือนเป็นการคอตกอด้วย มันไม่ได้เสียชีวิตตามธรรมชาติ ท้ายที่สุดแล้วเรื่องราวหลังจากนี้ผมขอสรุปให้คุณผู้ฟังได้ฟังแบบเข้าใจง่ายเลยแล้วกัน คือก่อนหน้านี้2วันครับก่อนที่เรื่องหลอนของป้าตุ้มจะเกิดขึ้นเนี่ย ในโรงเรียนมีเด็กนักเรียนหายครับเป็นเด็กนักเรียนผู้หญิงม.ต้นคนหนึ่ง แล้วหลังจากที่เด็กคนนั้นหายไปทางพ่อแม่ผู้ปกครองของเด็กก็พยายามตามหา ติดต่อทางโรงเรียนติดต่อทางหน่วยราชการนะครับทั้งตำรวจทั้งอะไรแบบนี้แต่ก็หาไม่เจอนะ จนท้ายที่สุดหลังจากนั้น2วันมาเจอครับว่าน้องเสียชีวิตอยู่หลังโรงเรียน และการเสียชีวิตของน้องเนี่ยเหมือนกับว่าน้องก็ถูกปลิดชีวิตด้วยนั่นแหละ เพราะว่าจากการชันสูตรผลมันออกมาก็คือน้องขาดอากาศหายใจ แล้วก็ที่คอของน้องมีรอยช้ำด้วย ทีนี้จากเรื่องของเด็กผู้หญิงคนนี้เนี่ย ทางตำรวจเขาก็พยายามสืบนะครับจนไปเจอเรื่องที่มันน่าเศร้ากว่านั้นนั่นก็คือเด็กนักเรียนคนนั้นถูกล่วงละเมิดนะครับคุณผู้ฟัง และมันก็น่าแปลกกว่านั้นอีกเพราะว่าหลังจากนั้น2วัน จากเรื่องของยามหนุ่มที่เลือกห้อยตัวอยู่ตรงนั้นน่ะ ทางตำรวจก็สงสัยเหมือนกันนะครับว่าเป็นยามหนุ่มหรือเปล่าที่เป็นผู้ร้ายลงมือก่อเหตุกับเด็กนักเรียนคนนั้น ทางตำรวจก็เลยขอเอาทั้งเส้นผมแล้วก็เหมือนกับเป็นการตรวจ DNA เหมือนกันนะครับไปตรวจ แล้วผลสรุปมันก็คือ DNA ของยามหนุ่มหรือว่าหลักฐานจากยามหนุ่มจากร่างของยามหนุ่มเนี่ย ดันไปตรงกับคราบบางอย่างที่อยู่ในนิ้วมืออยู่ในซอกเล็บของเด็กนักเรียนคนนั้น ท้ายที่สุดแล้วมันก็เลยอาจจะสรุปได้ว่า เด็กนักเรียนม.ต้นคนนั้นที่เสียชีวิตไปเพราะว่าถูกล่วงละเมิด คนล่วงละเมิดนั่นก็คือยามหนุ่ม แล้วสถานที่ในการล่วงละเมิดนั่นก็คืออาจจะเป็นเรือนเพาะชำเก่าแห่งนี้ แล้วเหตุการณ์หลังจากนั้นที่ยามหนุ่มมาเลือกปลิดชีวิตตัวเอง มันก็อาจจะเป็นเพราะว่ายามหนุ่มพยายามหนีความผิดนั่นเอง หรือไม่แน่นะครับ ทางป้าตุ้มก็มีการคุยกับผมนะครับคุณผู้ฟัง ว่าป้าก็เดาๆนะ ว่าเด็กนักเรียนผู้หญิงคนนั้นน่าจะไปหลอกยามหนุ่มนั่นแหละ จนยามหนุ่มอยู่ไม่ได้ แล้วก็เลือกที่จะตัดช่องน้อยแต่พอตัว หนีความผิด แล้วก็เลือกห้อยตัวอยู่ที่เรือนเพาะชำแห่งนั้น สถานที่ที่ยามหนุ่มเลือกที่จะทำสิ่งไม่ดีในจุดๆนั้นนั่นแหละ เอาจริงๆนะครับคุณผู้ฟังผมคิดแบบเดียวกับป้าตุ้มเลย เพราะว่าเด็กนักเรียนผู้หญิงคนนั้นน่ะที่เป็นวิญญาณมาหลอกป้าตุ้ม ผมคิดว่าเธอน่าจะไม่ได้ตั้งใจมาหลอกนะ แต่ป้าตุ้มดันดวงตกหรือไม่ก็มีเซนส์อ่อนๆไปจูนเธอติดพอดี เด็กคนนั้นก็เลยปรากฏตัวให้ป้าตุ้มเห็นได้ และถ้าวิญญาณเฮี้ยนแบบนี้นะครับคุณผู้ฟังผมคิดว่าการที่ยามหนุ่มเลือกปลิดชีวิตตัวเอง มันอาจจะเป็นเพราะว่ายามหนุ่มโดนหลอกจนอยู่ไม่ไหวนั่นแหละ เขาก็เลยเลือกที่จะจากไปเลยหนีความผิดด้วย มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าจริงๆนะครับคุณผู้ฟัง ป้าตุ้มแกบอกผมว่าตั้งแต่ทำงานที่โรงเรียนแห่งนี้มาแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่กับเด็กๆในโรงเรียนเนี่ย ป้าไม่เคยเจอเรื่องแบบนี้มาก่อน แล้วก็เป็นเรื่องที่ป้าทำใจได้ยากมากๆ เพราะว่าเจอเด็กๆทุกวันเนาะขายข้าวขายอะไรให้ทุกวันแบบนี้มันก็เหมือนกับผูกพันน่ะเห็นเป็นลูกๆหลานๆ แล้วก็เห็นเด็กคนนั้นมาเจอเรื่องแบบนี้อีก แต่ป้าบอกว่าป้าจำไม่ได้นะครับว่าเด็กคนนี้อยู่ชั้นอะไร แต่รู้ว่าอยู่ม.ต้นน่ะ เพราะว่าจากภาพที่ป้าเห็นน่ะ น้องแกยังเป็นแบบชุดคอซองอยู่เลยครับคุณผู้ฟัง ผมอ่านเรื่องนี้ไปผมก็ค่อนข้างจะหดหู่นะครับ เอาเป็นว่าเป็นกำลังใจให้ป้าตุ้มแล้วกันนะครับที่เห็นเหตุการณ์นี้ ส่วนอีกเรื่องนึงครับคุณผู้ฟังเป็นเรื่องที่ขออัปเดตสถานการณ์นิดนึงเนาะทันกระแสหน่อย เรื่องน้ำท่วมที่ภาคใต้ครับ ผมพยายามติดตามข่าวมานานพอสมควรแล้วนะหลายวันแล้ว แล้วก็เห็นภาพแต่ละภาพ เป็นสิ่งที่ผมเกิดมา 30 กว่าปีไม่เคยเจอมาก่อนเลยนะน้ำท่วมหนักขนาดนี้ ปี 54 ที่ผมว่าผมเจอหนักๆแล้ว อันนี้หนักกว่านะครับ เอาล่ะครับคุณผู้ฟังในนามของผมทีมงาน108เรื่องหลอนครับ ผมขอเป็นตัวแทนของทีมงานแล้วก็คุณผู้ฟังที่น่ารักของผมทุกคน ให้กำลังใจพี่น้องภาคใต้ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็ขอให้ผ่านวิกฤตนี้ไปได้โดยเร็ว ขอให้พบกับความสูญเสียที่มันน้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยได้ แล้วก็ผมขอกล่าวอ้างคุณแห่งพระศรีรัตนตรัย ขอให้คุ้มครองพี่น้องชาวใต้ด้วยนะครับ แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับ คุณอยู่ภาคไหนกัน คิดยังไงกับเรื่องนี้ และอยู่ภาคใต้ได้รับผลกระทบอะไรมากน้อยหรือเปล่า ต้องการขอความช่วยเหลือหรือยังไงหรือเปล่า คอมเมนต์ลงที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมและทีมงานอ่านและตอบกลับทุกข้อความอย่างแน่นอน และคุณผู้ฟังสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆครับ เพียงแค่คุณกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ หรือกดแชร์ไปที่ไหนก็ได้สักที่ที่คุณต้องการ หรือจะสมัครสมาชิกกับทางช่องก็ได้เช่นเดียวกันครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบ ไว้เจอกันใหม่กับ108เรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีนะครับ